ກາບທັກທາຍສະບາຍດີແລ້ວກໍສະຫວັດດີຜູ້ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມແລ້ວກໍຮັບຊົມທຸກຄົນເລີຍມື້ນີ້ລະສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆອ່ະທຸກຄົນເລີຍມື້ນີ້ລະຄ່ອຍມາເຮັດໂຄຄວາຍທຸກຄົນ ເພາະວ່າພໍເຮົາເຮັດຫຸ້ມຄວາຍນະຄວາຍເຂົາເຈົ້າຖືພາເຂົາເຈົ້າຟັນທຸກຄົນເລີຍເພາະວ່າມັນເຮົາໂຊນມັນເຂົາເຈົ້ານັ້ນທຸກຄົນເລີຍມື້ນີ້ລະເຮົາມາເຮັດໂຄຄວາຍທຸກຄົນໄປດຽວຈັ່ງໃດກໍໄປເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນເລີຍໄປ
ป่ายนี่
เออโหฟ้าเนี่ย
เออเขาผ่านเนาะ
ฝากไปแล้ว
ห้องมีฝนแน่นะสามที่เดินเนี่ยมีฝน
ฟ้าตัวนี้
มาปะ
ฝนดูเต็กเลย
ยอมหาเจ้าแล้ว เลี้ยงอยู่เลี้ยงนี่เลย
ไปไปอยู่เลย
เออบ่เขาดึงขึ้นนี่ดึง
ยังมาตัดหมดเองเลยนั้นเบิ้งตัดหนังวันนี้
ตายแล้วกัน
สมสร้างฟ้าอะไรมี
แต่ว่าที่เขาสมอย
ขีดด้วยพอ
โอ้แล้วบ้านสมอย
เผาสมมติท่านได้ฝ่ายหนึ่งเลย
ควาย
มันนั่งหน้าเป่าไม่ได้หรอกนั่งได้
ซอยจุมีคักนะมันเผา
เห็นว่าจะขามโง่ขามโอ้มา
หน้าทุเลิกของฟันเฮา
มันนำมันดอกโค
แหวนมาฟ้าก่อน ดำมันนั่นหิน
ทุกคนสำเร็จหนังแล้วก็มาสำเร็จขามาต่อทุกคน
ไม่ขามาเนี่ย
ได้แบบสิบห้าโลเลยฮะ ฮะภาพเลย
เอาขามันออกทุกคนเลย
นะปาดอะไรกันนี่
ปลาเท่านี้นะลุง
ได้นะ
อืมอืมอืมวักวักมันวัก
ว่าว่า ยามันปาดอันเก้า
โมเม เออวักอ่ะ
เอาขาเอาแข้งเอาขาเอาแล้วแล้วเอาซีนมันออกต่อทุกคน
ตัวอย่างไม่มันซื่อมันตัววอตัวมันขาดนะ
คุณเอาพยางในรถ
ฮันนาลงมากี้นี้เขาดีเว้ามันกี้นี้พัด
เอาเอาที่นี่ได้
ตัว
อืมต้องทุกคนเลยขาเป็นไงนะ
ตกหับโทรศัพท์
ฝนตกแล้วทุกคนเลย
โอ้สาวแดดยาวมือจะต้องขวาเลยเนาะมือ
ไม่ได้เอาอันนั้นลงมาเลย
ได้หลายหมอย่อย
ให้ได้ผลทุกข์ได้ตาย
ตาม
โอ้เฮ็ดแล้วได้ระดูดนะ
อืมละสีโนแต่ขามาทุกคนเลย หลายคนเฮ็ดแล้วไว
แหกเอาทิมจะเด้อตัวมันเนาตัวนั้นแหกเอารถ
เอา ฟาดทีมสัก
เนี่ยเอา
ก็ตั้งกับฟันเจอเนาะ
ว่าอันนี้เราเอา นั่นนะ
เร็วมาเลย
โอ้หอด
บ้าน สำเร็จ สั่นมาเลยนะ
ผู้ส่งเทศมันเขาโล่ใช่ไหมก็ลุกลึก ก็ซื้อซื้อชิ้น
เจ็ดกรัม เจ็ดกรัม
อืม
แต่ว่าเป็นความสดนี่นะ อยู่บ้าน
ลุกด้อมหาพอได้หลาย โอ้ไปแล้วเห็นงูเห็นงู ซื้อเถอะตัวอ่อนงู ตัวสี่ล้าน สี่ล้านเอ็ดสี่ล้านหก โอ้อ่านทุเลิกงูสามสี่หกโล งูไปได้สามสี่หก
ทุกคน ตำแหน่งนี้ละเพทุกคนเลยนะ เพกับโพนได้
มามันแล้วแตกไปเมิดเยี่ยวแม่พ่อแม่มาส่งเนาะ
ปูละ ซีนมันเอาตะแคงตะขามาทุกคนเลย นี่ละโค้งกระดูก
ไป
เจ็ดสามสี่
ตั้งอันได้
นั่นนะ
พูดกันนะ เป็นก้อนนั้นคุณละเอ็นถุงละดง ใหญ่เชือกพูดแล้วมันมีเชือกพูดนะนะ
ทุกคนเลย บรรยากาศก็ครึมๆมื้อนี้ทุกคน บ่มีแดดนะ ฝนจะตกทุกคน นะ บรรยากาศทุ่งนาทุกคนแค่บ้าน
เงินบาทเงินนี่สบายนะนึง เงินบาทลงนี่นะก็ ไปงานมันเลยมีบ่จอดรถ รถใหญ่มันเต็มหมดก็
เด้อเฮ็ดเลย
จอดก็มีขนาดรถจักรยังหายาก บ้านเฮา
ไปโลดังเลย
บ่เว้าแต่พ่อ เว้าแล้วจะตอบ
เวลาเฮาเอากล้องไปถ่ายก่อนนะเขา
เออได้อยู่ ได้อยู่
โป๊ะปั๊บเลย ตกใจ
เข้าปากเด้อมันมัน
ทุกคนขึ้นมาเอาน้ำทุกคนเลย ขึ้นมาเอาอยู่เฮือนเขาเจ้านี่ทุกคน เฮือนเขาเจ้าคือได้นะ เฮาเราบ่ได้ สำแลเนื้อซอยเขาเจ้าทุกคนเฮา เที่ยวมาหิ้วน้ำเขาเจ้าเอา ไป คู่คู่น้อย ทุกคน รอบสองทุกคนเลย เฮาบ่ได้เฮ็ด สำเร็จเนื้อสำเร็จหยังซอยเขาเจ้าก็เที่ยวขึ้นมาเอาน้ำเพื่อเขาเจ้าทุกคน คู่กันนะมีน้อยทุกคนเลย คู่สังกะรีวัด คู่ไปเลย ไป ไปต่อไปแล้วก็จะขึ้นมาเอาอีกเลยนี่ทุกคนเลยมันน้อย พอยาวเพิ่นละล้างขี้ไหมทุกคนเลย
ทำมาให้หน้าที่เลยเนี่ย
เอาไปทูไปหิ้วน้ำมาให้เขาเราบ่ยาวล้างขี้มัน
คลี่ล้างคลี่
ไว้ไว้ไว้
เร่งมือเร่งมือเร่งมือ
สามพันลืบ
สามพันลืบใช่สามสิบลืบแล้ว
สามพัน นับเบิ่งดูกว่าสามสิบ
เออผมเอาเด้อ
หินเพทุกคน
จงกระทำเพเป็นบบบบอยู่ลี เงยมามายืนทันเลิศตอนนั้น นิ้วพูดถอนเซน้อยไหนจะหมดแล้ว
น้ำน้ำเจ้าพอหมดแล้วนะ
หลายแล้วสองคน
โหไปหินหลายโพด
หาบ้องนี่นะ
บัดตัวสุดท้ายไปเทน้ำเลยไม่ได้ไปกินได้
ตอนนี้ละฮอดขั้นตอนตีเบิ่งซีนขาหน้าขาหลังมันนะทุกคนเลยร่วมๆเบิ่ง เอาเริ่มมาสีได้หลายทุกคน ปิดนะ ปิดนะ
ตักกันน้อยๆกูก็ได้ห้องได้ไม่ได้อัด กำลังเริ่มเปิด โตตาย เจ้าแล้วเนาะ เลิกแล้ว
เออหมูปั่น
คน
หมูปั่นก็สู้สมอยอยู่ ปั่นรถ
การพูดซีน เอาซีนใส่ถุงยางแล้วก็ติดเบิ่งคัก
ไปหามาดีกว่าเฮ้ยไปหากองก้นสกองนี่ มัดไหมมัดไหม ยาวเหรอ เอาไปน้ำไก่ด้วยนะ
อืมทุกคน ยายพูดเลย
มีคนมาตะเวียงดอก เจอเรื่องสวีเอ้ยซื้อของเจ้าใครได้ จับมือหัวเบาแค่นี้ ปืนเจ้าแล้วจับหมายมา ยกไปที่นี่เราไปป้าทางนั้นจะจับมือคอยดิ
นี่ทุกคนปันพูดทุกคนเลย ตีนมันใส่ถุงยางกระดูกมันบ่ได้ใส่ทุกคนเลย แล้วเราจะเก็บใส่เอานะ บ่ได้เฮาลายเลยทุกคนพยางตัวนะเพราะว่ามันสีขี้ตีนทุกคนเลย ผู้หนึ่งผู้เรื่องเฮาแล้วก็ บ่อ้อทุกคนยายเรื่อยๆนะ
เขาทบ เอาถุงยางทบตีนอะไร
เอาบอกแล้วแล้ว
สองคลิปนี้
อืมทุกคน
โอ้ยโตกับเมาแต่หู ว่าโตกับพูดนึง โอ้แต่เขากูโทษคำว่านึง
นะทุกคน อยู่แล้วเลย ฝนกระตกมาน้ำทุกคน ได้กางจองเลย โอ้ ฝนตกแล้วได้ทุกคน ยิ้มยับยิ้มยับเลย
แน่เมามีแล้วตัวใหญ่แน่เอาเด้อ
เอาแซวๆแล้วทุกคนเลย
ลงมาพี่เด้อลงมา
เอาแซวๆเลย
ตอนเด้อ
เธอได้แล้วก็ไปเพิ่มไปมั่น
เอาเลยเอาเลย
คนนึงพอได้ อืม
ลุงไหม เอาไปแล้วได้ไหน เฮ็ดได้คอยขึ้นไปช่วยพัด
ทุกคน ทางนั้นละหนังทุกคนเลย
มะนาวสิเด้อ ว่าไอ้ข้าผู้จมน้ำตา เอาหมดผมวันนี้มา อันนึงอันนึง
เด็กเขานั้นมาเอาแล้วไม่โทษ นี่ทุกคน ขึ้นมาเทิดแล้วของค่อยนี่มีพูดเจ้าจำได้แล้วก็วัดทุกคนแล้วเจ้าของดินที่ เจ้าของดินที่เฮาเอ็ดโคควายเสื้อได้นะ แล้วก็ พูดนั้นได้ทุกคนเลย เดี๋ยวจากนี้จักน้อยเฮาก็เอ็ดกินแล้วทุกคนเลยฝนตกแล้วนะ ฝนตกแล้วทุกคน อ๋อดอกตกจากๆล่ะ
ไป
เลิกซีนมาเฮ็ดกินทุกคน
ที่เราให้กันนะ
เฮ็ดจักตอนเฮ้ย
สองต้นพ่อแล้ว นี่
เฮ็ดประมาณสองตอนทุกคนเลย
เอาสีย่างไปแล้ว
ที่เหลือก็เอาเว้นนะ
นี่
เฮาสิบ่เฮ็ดกินดิบทุกคนเลย เฮาสิปิ้งให้มันสำลาแบบเป็นน้ำยุ่มๆนะทุกคน
โอเคเลยแม่แล้ว
แล้วก็ เอามาซอย เฮ็ดซอยจุกินนะ
แม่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  ไฟลุกนะต้มนะมาต้มน้ำ
ไฟทะลุลุกเลย เดี๋ยวเฮาสิดังไฟก่อนทุกคนเลย
ผมมันท่อน้ำแก๊สเพื่อเอาคองเหรอ
เลยให้กินทุกคนเลย ไอ้พอน้ำมาเพื่อจะมัน
หยิบแล้วให้น้อง
ไปกินแค่ตัวย่างมันย่างต้องแช่เขาเอามากิน
สวยหน้าดูสวยหน้า
แล้วแกมันเยอะนะ โอ้ย ไอ้มากนะ หลายนะ
อืม
เลือดมีเอา
เดินเขาเย็นเดี๋ยวต้มนี้เลยได้ง่าย หลายตัวนี่
ฮอดบ่ม่อนมาแต่เอาผักบ่ม่อนก็พอกินแล้วทุกคนเลย
มามามาทุกคนเข้าแล้วนะเยอะข้าวร้อนนะ
อืม
สิบโมงสิบเอ็ดโมงนะ
โอ้บ่ทอดละซอย
กินข้าวเท่าแล้ว
เฮามาไหมเถอะ
น่าน่า
เอามาทุกคนกินข้าวนำกันเด้อ
ปี
มาทอดซอยปิ้งทุกคนเลย
อ๋อ
บุกมาเลยไหม
แต่คักขนาดเลย ไปได้ละ
กินนั่นทากวะ
นั่งครับนั่ง เดี๋ยวคักเลย อ่ะ โอ้จะหล่อเลย ว่ามันมันน่าเฮ้ย
ไปกินข้าวทุกคน
ใส่เลย
เอากินข้าวกินนี่น้ำตกดีเหรอ น้ำเย็นปะ กินหน่อยหนึ่ง แม่ปิ้งไม่ให้เรากินถึงแดงให้ตัวนั้น มาดำมันเก่งไม่ใช่นั่นคนใดไม่ได้
ไม่งามไรวะ
เฮ้ยของงอนะ
ไอ้บอกบ่มีมึงบ่แล้วติ พอนี้
แล้วไป เอา รู้แล้วเหรอ อืม
เพิ่นเขาพาไปเรื่องความงามแบบนี้ ความงามไปได้นี่
สมอนครับ ทำไมนะคือว่าป๊าป๊า
อ่ะ อ่ะ มันจะกี่ได้
คือไปข้าวมัน เรากุ๊ก
โควิดเนาะวะ
ไม่เป็นอะไรเนาะ มันม่อนมันปี ก็เอาครับไปมันพืชเลยนะ
จะเสือกไอ้สัส เรื่องของเขา มาพี่ก่อนนะมา อยากพูดเลย
ลาบไหม ไม่แซ่บ
ได้
แดก
หางมันเนอะเข้าไปเผาไว้แล้ว
ก็
เผามันไม่ คูด
แม่เอาไปจะเยี่ยมโค้งไปจะเยี่ยมมันคือเยอะจะเผาพอมันจะคัก
รับทราบ อืมนั่นน่ะ เอาโปงมันไปเลย เออมีแซ่บอืม
นั่นแหละแขกเบิ่งทานนั้นมันนะ
คน กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะเอากะสิขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเลย กะขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมแต่ต้นจนจบทุกคนเลย สบายดี